มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาปวดแบบนี้ครับปวดสะโพกหรือบางคนเนี่ยปวดตรงนี้เลยนะแล้วร้าวลงไปขาบางครั้งมีอาการชาแล้วอยากรู้ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับหมอนรองกระดูกแตกก็คือแบบนี้นะตัวหมอนที่มันอยู่ตรงหมอนตัวกระดูกสันหลังนะครับมันแตกแล้วก็กดทับเส้นประสาทถ้ามันทับเส้นประสาทนะมันจะปวดร้าวลงขาครับถ้าเผื่อมันไม่ทับเส้นประสาทมันจะไม่ปวดร้าวลงขามันจะปวดที่บริเวณหลังแค่นี้ซึ่งแน่นอนมันจะปวดร้าวลงขาก็จะมีเกิดกับคนที่เคยปวดหลังมาก่อนทีนี้สามข้อนะข้อแรกที่เป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นคือประวัติก่อนเลยนะประวัติเนี่ยอาจจะไปยกของหนักมาภายในวันนั้นเลยครับยกของแล้วมีอาการแปะและร้าวลงไปที่ขาอันนี้สงสัยละหนึ่งนะครับหรือเรานั่งขับรถเดินทางไกลๆมันจะมีการแตกของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการปวดร้าวได้อันนี้สองถ้าใครมีสองอาการนี้แล้วมีอาการปวดทันทีหลังจากที่มีประวัติแบบนั้นแล้วให้สงสัยได้ว่าเขาน่าจะเป็นปัญหามาจากตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นนะอันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองครับอันที่สองคือการตรวจร่างกายครับวิธีการตรวจร่างกายที่ผมจะพูดถึงคือวิธีการเช็คตัวหมอนรองกระดูกโดยตรงเลยวิธีการก็คือให้เรานะครับทำงี้เลยอาจจะให้ลองนั่งแบบนี้ไม่รู้จะนั่งได้หรือเปล่าเพราะมันปวดมากๆจะนั่งไม่ได้นะแล้วก็ขมิบก้นแล้วก้มตัวนิดนึงแล้วก็จาม <coughs> อย่างเงี้ยแรงๆถ้าเผื่อจามหรือว่าแค่นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วลองปิดจมูกแล้วจาม <coughs> แรงๆเบ่งเข้าไปที่ท้องนะแรงดันในช่องท้องจะไปกวนให้ตัวหมอนรองกระดูกมันเกิดการแตกออกมาบิออกมาพอมันบิแตกปุ๊บมันก็จะปวดร้าวแป๊บทุกครั้งที่เราจามเลยพวกนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งดังนั้นถ้าใครมีสองตัวเนี่ยให้สงสัยมากขึ้นเลยนะว่าน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วล่ะอันที่สามนะครับก็คือท่านี้ครับอ่ะดูวิธีการตรวจนะก็คือการให้เรายืนอย่างนี้ครับแล้วลองก้มแตะปลายเท้าในลักษณะนี้ถ้าเรารู้สึกว่าตึงมากขึ้นแล้วปวดมากกว่าเดิมแบบลงต่อไม่ไหวแล้วถ้าลงต่อไปเนี่ยจะปวดเยอะแล้วก็จะเจ็บมากแล้วเราต้องอยู่ในท่านี้หรือไม่สามารถจะแอนหลังได้เลยเพราะว่าเราต้องอยู่ในท่านี้ตลอดเวลาเนี่ยให้สงสัยว่าถ้ามีสามข้อนี้น่าจะหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วและรีบไปหาคุณหมอเลยนะครับประมาณนี้นะ